ณแดนป่าสาละวินทางทิศตะวันออกของฝั่งแม่น้ำคง มีหมู่บ้านชาวกะเหรี่ยงหมู่หนึ่งตั้งอยู่ชื่อว่าบ้านเดยื่อคี บ้านเดยื่อคีมีประมาณ30หลังคาเรือนตั้งอยู่บนดอยซึ่งแวดล้อมไปด้วยหมู่แมกไม้สูงใหญ่นานาชนิดชาวบ้านเดยื่อคีทุกครัวเรือนเป็นเกษตรกรปลูกข้าวไร่และพืชผักเป็นหลักครั้นยามว่างก็จะพากันหาของป่าเช่นน้ำผึ้งเห็ดพืชสมุนไพรบางคนก็เข้าป่าล่าสัตว์เช่นหมูเก้งกวางมาเป็นอาหารดำรงชีวิตไปวันๆตามประสาชาวดอย บ้านเดยื่อคีมีลำห้วยสายเล็กๆไหลผ่านลำห้วยสายนี้มีต้นกำเนิดมาจากบึงใต้หน้าผาน้ำผุดบนดอยทางเหนือ บึงแห่งนั้นชาวบ้านเรียกว่าบึงผีพญางูมีน้ำใสสะอาดขังเต็มเปี่ยมอยู่ตลอดปีไม่เหือดแห้งเลย พ่อเฒ่าแม่เฒ่าซึ่งเป็นผู้อาวุโสสูงสุดในหมู่บ้านมักจะพูดย้ำเตือนลูกหลานของตัวเองสืบต่อกันมาว่า พวกเจ้าทั้งหลายใครอย่าไปทำผิดผีผิดป่าที่บึงพญางูนะที่บึงแห่งนั้นมีผีพญางูตนหนึ่งสิงอาศัยอยู่ตัวของมันเป็นสีทองมีหงอนแดงตัวใหญ่เท่าเสาเรือนมีความยาวเป็น10 วา พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเคยเห็นมันเหรอเด็กๆลูกหลานพากันซักถาม ไม่เคยเห็นหรอกเป็นตำนานเก่าเล่าขานกันว่าผีพญางูจะออกจากรูถ้ำใต้หน้าผาแห่งนั้นในเวลากลางดึกคืนวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำมันมักจะออกมาแล้วเลื้อยเล่นน้ำโผล่หัวชูคอบางครั้งก็มานอนม้วนตัวขดเป็นวงอยู่บนลานหินตาของมันเป็นประกายวาววับคล้ายแสงเพชรที่งดงามแต่น่ากลัวมากพ่อเฒ่าแม่เฒ่าจะพูดบอกเล่าด้วยท่าทางและน้ำเสียงที่จริงจัง ดุร้ายไหมพ่อเฒ่าแม่เฒ่า ดุร้ายสิหากใครไปทำไม่ดีผิดผีผิดป่าที่บึงนั่นละก็จะต้องถูกผีพญางูลงโทษ ผิดผีผิดป่าเป็นยังไงเหรอ เด็กๆลูกหลานพากันซักถามด้วยความอยากรู้ บรรดาพ่อเฒ่าแม่เฒ่าซึ่งเป็นผู้อาวุโสก็จะตอบตรงกันว่า ห้ามไปพูดจาคำหยาบด่าท้าทายพญางูผีห้ามไปยิงสัตว์ป่าที่ลงมากินน้ำริมบึงนั้นห้ามเอาเนื้อสัตว์หรือของสกปรกไปจุ่มไปล้างในบึงทั้งสามอย่างนี้เป็นข้อห้ามพวกเจ้าจงจำไว้แล้วบอกกันต่อๆไป ตำนานของบึงผีพญางูแจ่มชัดอยู่ในใจของชาวกะเหรี่ยงหมู่นี้ทุกคนสืบต่อกันมานานไม่มีใครกล้าลบหลู่ล่วงละเมิดเลยพอถึงปีใหม่ทุกปีก็จะพากันแต่งกายงดงามตามประเพณีนำเทียนธูปพวงดอกไม้พร้อมด้วยข้าวปลาอาหารไปทำพิธีเซ่นไหว้บูชากันทุกปีโดยมีหัวหน้าบ้านเป็นผู้นำเมื่อถึงเวลาทำพิธีหมอผีประจำหมู่บ้านจะจุดเทียนธูปปักในกระถางที่ตั้งวางบนลานหินแล้วประนมมือพูดกล่าวสรรเสริญขึ้นว่าผีพญางูผู้เป็นเจ้าบึงพวกเราชาวบ้านเดยื่อคีขอนอบน้อมท่านบัดนี้ปีใหม่เวียนมาแล้วพวกเรานำเครื่องสักการะบูชามาถวายขอท่านผีพญางูจงเมตตาพวกเราชาวเดยื่อคีทั้งหลายอย่าให้น้ำในบึงในห้วยเหือดแห้งอย่าให้เกิดเหตุเพศภัยและโรคร้ายทั้งปวงขอบารมีของท่านผีพญางูจงปกป้องคุ้มครองพวกเราชาวเดยื่อคีทุกคน หมอผีประนมมือพูดบอกกล่าวด้วยความเคารพดังนั้นแล้วพวกชาวบ้านที่ไปร่วมพิธีก็จะพากันก้มกราบด้วยความเคารพยำเกรง นั่นคือตำนานเก่าและประเพณีความเชื่อของชาวกะเหรี่ยงบ้านนี้ที่ปลูกฝังสืบต่อกันมากว่า100 ปีแล้วแต่ต่อมาเมื่อกาลเวลาผ่านไปนานเข้านานเข้า คนแก่คนเฒ่าซึ่งเป็นคนดั้งเดิมในหมู่บ้านล้มหายตายจากไปคนรุ่นใหม่ก็เกิดมาแทนที่และคนจากหมู่บ้านอื่นบางคนก็อพยพเข้ามา ความเชื่อในตำนานบึงผีพญางูก็เริ่มจางคลายลงจางคลายลงกระทั่งมีคนบางคนที่มุทะลุดื้อรั้นไม่เชื่อในตำนานเก่านั้นพูดกันว่าเป็นเรื่องเหลวไหลไร้ความจริงเช่นกลุ่มของนายจือหัวโจกอันธพาลประจำหมู่บ้านที่มักจะชักจูงให้เด็กหนุ่มกินเหล้าเมายาอยู่เสมอเสมอคืนวันหนึ่งขณะตั้งวงดื่มเหล้ากัน เด็กหนุ่มคนหนึ่งพูดถามขึ้นว่า พี่จือเดือนหน้าปีใหม่ที่จะถึงนี้ลุงเซหัวหน้าบ้านแกเตรียมการทำพิธีไหว้ผีพญางูพี่จะไปร่วมพิธีด้วยไหม เมื่อถูกถามดังนั้นนายจือซึ่งกำลังเมาก็พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ดูแคลนว่า ข้าไม่ไปหรอกเว้ยจะไปทำไมเคยไปมาหลายปีแล้วเบื่อแล้วไม่เชื่อแล้วเรื่องผีพญางูตำนานเก่าหลอกเด็กสืบต่อกันมาผีพญางูไม่มีจริงหรอกไม่เคยมีคนเห็นสักคนพวกแกอย่าไปเชื่อประเพณีงมงายนี้ควรเลิกได้แล้วเสียดายข้าวปลาเสียดายเหล้ายาเอามาให้ข้ากินยังจะมีประโยชน์มากกว่าดีกว่าไปไหว้ผีที่ไม่มีตัวตน อ๋อพี่จือไม่เชื่อก็อย่าไปลบหลู่เชียวนะพ่อแม่ของฉันเคยบอกสอนไว้ เด็กหนุ่มคนหนึ่งพูดแย้งขึ้น แต่พ่อแม่ข้าไม่เคยบอกเว้ยข้าไม่เชื่อว่าที่บึงนั่นจะมีผีพญางูข้ามาอยู่หมู่บ้านนี้20 ปีกว่าแล้วผ่านไปที่บึงนั่นก็หลายครั้งไม่เคยเห็นมีอะไร หากมีข้าก็อยากจะดูเหมือนกันงูอะไรจะมีตัวสีทองตัวใหญ่เพียงนั้นวะ นายจื่อพูดดังแสดงท่าทางและน้ำเสียงยิ้มเยาะ ถ้ามีจริงละพี่ เด็กหนุ่มอีกคนซึ่งก็เมาแล้วพูดขึ้น ถ้ามีจริงหากข้าเจอข้าจะยิงหัวมันแล้วลากมันขึ้นมาจากบึงให้พวกแกและชาวบ้านดูว่างูผีกับข้าใครจะแน่กว่ากัน นายจือหนุ่มใหญ่นิสัยเกเรพูดอย่างลำพองท้าทาย เขาว่ามันจะออกมาจากรูใต้หน้าผาน้ำผุดคืนวันเพ็ญนะพี่จือคืนวันเพ็ญที่จะถึงนี้เราลองไปแอบดูกันไหมไปพิสูจน์กันไหม เด็กหนุ่มคะนองอีกคนชักชวนนายจือได้ฟังก็พูดโพล่งขึ้นทันทีว่า จะรอให้ถึงคืนเพ็ญทำไม อีกตั้ง 3-4 วันไปกันเดี๋ยวนี้เลยใครกล้าไปพิสูจน์กับข้าบ้างข้าจะแสดงฝีมือให้พวกแกดู ไปพี่ฉันไป เด็กหนุ่มซึ่งเมาอยู่ด้วยกันต่างสนับสนุนด้วยความฮึกเหิมอยากพิสูจน์ขึ้นมาทันใด นายจือแสดงความองอาจกล้าหาญลุกขึ้นคว้าปืนที่พิงอยู่ข้างฝาบ้านขึ้นมาสะพายแล้วพูดเสียงลั่นว่า ไปเลย คืนนี้จะได้รู้กันว่าบึงผีพญางูเป็นเรื่องจริงหรือเพียงตำนานหลอกลวง พูดดังนั้นแล้วก็เดินนำลูกน้อง3 คนออกจากบ้านมุ่งหน้าเข้าป่าขึ้นไปบนดอยอันเป็นที่ตั้งของบึงงูผีขณะนั้น3 ทุ่มแล้วดวงจันทร์ลอยส่องแสงสว่าง พักใหญ่ต่อมาก็ไปถึงริมบึงใต้หน้าผาแห่งนั้นบรรยากาศรอบๆบึงเยือกเย็นวังเวงสงบสงัดสายหมอกบางๆโรยตัวอยู่เหนือบึงน้ำราวกับกลุ่มหมอกควันที่ลึกลับน่าพิศวงรีดดิ่งเรไรแมลงกลางคืนไม่ส่งเสียงร้องเงียบงันกันไปหมดเงียบเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองเต้นดังตุบๆตุบๆอยู่ทุกๆคน บรรยากาศที่น่ากลัวราวกับอยู่ในป่าช้าชัดทำให้ความคึกคะนองของเด็กหนุ่มคนหนึ่งเริ่มจางหายเขาพูดเบาๆเสียงอ้อมแอมสั่นรัวว่า พี่จืออย่าพิสูจน์ดีกว่าท่าทางไม่ดีเลยกลับกันเถอะฉันกลัวแล้ว โธ่เว้ยไอ้พะชุไม่ทันไรก็ถอดใจซะแล้วไอ้ตาขาวแกจะกลัวอะไรวะ มากับข้าแกไม่ต้องกลัวข้าจะพิสูจน์ให้แกดูว่าผีพญางูนั้นมันเป็นเพียงเรื่องราวตำนานหลอกลวง พูดจบนายจือก็ก้มลงคว้าหยิบก้อนหินก้อนหนึ่งขึ้นมาถือไว้แล้วก็ขว้างออกไปสุดแรงเกิดยังกลางบึงน้ำในม่านหมอกนั้นพอหินกระทบน้ำน้ำก็แตกกระจายเสียงดังตูมก้องสะท้อนไปท่ามกลางความเงียบใต้แสงจันทร์ที่วังเวง นายจือหัวเราะแล้วตะโกนท้าทายขึ้นอีกว่า ขึ้นมาเจ้าผีพญางูแกมีอยู่จริงไหมถ้ามีจริงก็โผล่ขึ้นมาข้าอยากจะเห็นมาโผล่ขึ้นมาให้ข้าลองปืน เสียงของนายจือดังลั่นไปด้วยความฮึกเหิม เงียบไม่มีเสียงไม่มีภาพใดๆปรากฏขึ้นเด็กหนุ่มสามคนยืนเบียดกันเป็นกลุ่มหัวใจเต้นรัวหวั่นไหว ครู่ต่อมานายจือก็ตะโกนขึ้นอีกเป็นครั้งที่สองว่า ขึ้นมาเจ้าผีพญางูหากมีจริงก็ให้ขึ้นมาข้าอยากเห็นหน้าแกนายจือท้าทายซ้ำแต่ท้องน้ำกลางบึงก็ยังคงนิ่งเงียบหมอกสีขาวอย่าเยือกเย็นยังคงลอยนิ่งอยู่อย่างเดิมเช่นนั้นแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเป็นการสนองตอบ บรรยากาศในบึงยังคงสงบสงัดวังเวงอยู่อย่างเดิมนายจือเห็นเช่นนั้นก็ยิ่งฮึกเหิมย่ามใจก้มหยิบก้อนหินขึ้นมาอีกก้อนขว้างลงไปแล้วตะโกนท้าเป็นหนที่สามขึ้นว่า ว่าไงเจ้าพญางูผีมีอยู่จริงหรือเป็นเพียงเรื่องหลอกลวงข้าร้องเรียกแกสามหนแล้วถ้ามีอยู่จริงก็รีบโผล่ออกมาเลย เสียงท้าอย่างลำพองของนายจือดังสะท้อนไป แล้วบัดดลนั้นสิ่งที่ไม่คาดฝันก็ปรากฏขึ้นจู่ๆก็มีเสียงดังฟ่อฟ่อน่าสยองดังก้องกังวานแว่วมาจากใต้หน้าผาซึ่งอยู่เหนือบึงน้ำเด็กหนุ่มสามคนและนายจือพากันสะดุ้งเฮือกสุดตัวตะลึงจ้องมองทุกๆคนในที่นั้นได้เห็นภาพงูใหญ่ตัวสีทองมีหงอนแดงตาลุกโพลงเป็นประกายระยับโผล่พรวดออกมาจากรูแล้วชูคอแผ่พังพานส่งเสียงขู่ฟ่อฟ่อแลบลิ้นแผลบๆอยู่ตลอดเวลา เด็กหนุ่มสามคนต่างอุทานร้องด้วยความตกใจสุดขีดว่า งูงูผีพญางูผี พูดด้วยความหวาดกลัวสุดชีวิตดังนั้นแล้วก็ขยับตัวจะวิ่งหนีแต่ไม่สามารถจะขยับตัวได้ยืนนิ่งขวัญหายอยู่กับที่ราวกับตกอยู่ในอำนาจสะกดของผีพญางูมีแต่นายจือเท่านั้นที่ยังคงกล้าบ้าบินสติดีกว่าใครๆรีบยกปืนประทับบาจ้องเล็งไปยังเงาร่างของผีพญางูแล้วปืนของนายจือก็ระเบิดเปรี้ยงขึ้นกึกก้องสายหมอกที่ลอยตัวปกคลุมอยู่เหนือผิวน้ำกลางบึงสั่นสะเทือนวูบวูบหวั่นไหว งูผีพุ่งตัวออกมาจากรูแล่นลงในน้ำกลางบึงจนน้ำในบึงแตกกระจัดกระจาย มันโดนปืนข้าแล้วเห็นไหมพวกแกไม่ต้องกลัวแต่นายจือเข้าใจผิดงูผีสีทองตัวนั้นไม่ได้โดนปืนเลยสักนิดกระสุนปืนทำอะไรมันไม่ได้มันแล่นเลื้อยปลัดปลัดมาเหนือน้ำพอมาถึงริมฝั่งที่คนทั้งสี่ยืนตกตะลึงจังงังอยู่มันก็หยุดแล้วชูคอสูงท่วมหัวแผ่พังพานข่มขู่เสียงดังฟ่อฟ่อน่าสะพรึงกลัวคราวนี้เมื่อได้เห็นประจักษ์แก่ตานายจือก็ถอดใจทันทีอุทานร้องแต่ก็ช้าไปแล้วสายไปเสียแล้วแก้ไขอะไรไม่ได้เลย เด็กหนุ่มชาวกะเหรี่ยง3คนที่อยู่ในเหตุการณ์ได้เห็นกับตาผีพญางูตนนั้นอ้าปากกว้างพ่นพิษเป็นควันสีดำร้อนๆพุ่งเข้าใส่ร่างของนายจือจนล้มฟาดลงกับพื้นหิน โอ้ เสียงนายจือหวีดร้องเสียงดังเพียงอึดใจเดียวก็เงียบไป จากนั้นผีพญางูใหญ่ก็หันมายังเด็กหนุ่มทั้งสามอย่างดุร้ายเอาหางฟาดน้ำในบึงแตกกระจายเสียงดังตูมตูมมันแผ่พังพานยื่นคอยื่นหัวเข้ามาคล้ายจะขบกัดเด็กหนุ่มที่ชื่อพระชุหวีดร้องขอชีวิตขึ้นเสียงหลงว่า กลัวแล้วท่านผีพญางู ได้โปรดไว้ชีวิตอย่าฆ่าพวกเราเลยเราสำนึกแล้ว งูผีสีทองยังคงแผ่พังพานจ้องมองด้วยในตาที่วาววับแล้วฉับพลันนั้นมันก็พ่นพิษเป็นควันสีขาวร้อนๆพุ่งเข้าใส่ร่างของเด็กหนุ่มทั้งสามเด็กหนุ่มสามคนรู้สึกร้อนวูบคล้ายถูกไฟลวกไหม้ สติกลับคืนมาก็รีบกระโจนวิ่งหนีด้วยความกลัวสุดชีวิตออกจากริมบึงแห่งนั้นทันทีพอไปถึงหมู่บ้านก็ล้มลงดิ้นทุรนทุรายปากก็ร้องครวญครางว่าช่วยด้วยช่วยด้วยงูผีพ่นพิษใส่ร้อนเหลือเกินช่วยด้วย พ่อแม่ญาติพี่น้องในหมู่บ้านต่างพากันแตกตื่นครั้นพอเห็นสภาพของเด็กหนุ่มทั้งสามก็พากันตกใจ วันรุ่งขึ้นหัวหน้าบ้านและชาวบ้านพากันไปที่บึงน้ำได้พบร่างของนายจือนอนคว่ำหน้าอยู่กับพื้นหินทั่วร่างของนายจือเขียวคล้ำจนเกือบดำไปทั้งตัวจึงพากันนำไปฝังด้วยความหวาดหวั่นพรั่นพรึง ส่วนเด็กหนุ่มสามคนนั้นก็ล้มป่วยรักษาไม่หายนอนดิ้นร้องครวญครางอยู่ตลอดเวลาว่า ร้อนร้อนอยู่เช่นนั้นเป็นอาการไข้ที่น่าพิศวง หมอผีหมอยาประจำหมู่บ้านพยายามเยียวยารักษาเท่าไหร่ก็รักษาไม่ได้3 วันผ่านไปก็ยังคงร้องอย่างทุกข์ทรมานอยู่เช่นเดิมพ่อแม่ญาติพี่น้องเห็นอาการแล้วก็พากันคิดว่าอีกไม่นานเด็กหนุ่ม3คนนี้ก็คงจะต้องตายตามนายจือไปอย่างแน่นอน จึงต่างพากันโศกเศร้าเสียใจไปตามๆกัน บ่ายวันที่สี่เหมือนมีพระมาโปรดกองวัวต่างของสางอุ่นเปิงเดินทางแวะมาพักริมลำห้วยข้างหมู่บ้านสางอุ่นเปิงและจายโพเดินเข้าไปในหมู่บ้านในเวลาเย็นขณะเดินผ่านบ้านหลังหนึ่งเขาได้ยินเสียงร้องครวญครางยังทุกข์ทรมานดังแว่วมาจากในเรือนด้วยความสงสัยจึงเดินเข้าไปยังเรือนหลังนั้นได้เห็นหญิงวัยกลางคนคนหนึ่งนั่งร้องไห้อยู่หน้าบันไดบ้านสางอุ่นเปิงจึงเอ่ยทักทายด้วยความเมตตาขึ้นว่า โอะมือโชเปอร์แวนอสวัสดีพี่สาวนั่งร้องไห้มีความทุกข์ร้อนเสียใจเรื่องอะไรหรือหญิงชาวกะเหรี่ยงคนนั้นก็พูดปนสะอื้นบอกเล่าเรื่องราวให้ฟังว่า นายฮ้อยลูกชายของเฮาถูกผีพญางูพ่นพิษใส่ตัวร้อนเป็นไฟเป็นไข้มานานลุกไม่ขึ้นมา3 วันแล้วไม่มีทางรักษาเลย เฮาสงสารลูกกลัวลูกตายจึงนั่งร้องไห้อยู่หน้าบันไดนี้เฮาจนปัญญาแล้วนายฮ้อยเฮาไม่รู้ว่าจะแก้ไขอย่างไร ซางอุ่นเปิงขอให้หญิงคนนั้นพาไปดูลูกชายที่นอนร้องครางอยู่ในบ้าน เขาเพ่งดูด้วยพลังแห่งฌานก็รู้ว่าเด็กหนุ่มคนนี้ถูกพิษงูพ่นใส่จริงๆแต่งูตัวนั้นไม่ใช่งูธรรมดาเป็นพญานาคามีพิษร้ายอานุภาพรุนแรงมากทีเดียวและยิ่งรู้ว่ามีเด็กหนุ่มถูกพิษถึง3 คนอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ก็ยิ่งบังเกิดความสงสารเห็นใจเขาเดินไปเยี่ยมดูอาการของทุกคนแล้วก็เห็นว่ายังพอจะรักษาได้เขามีเพชรนาคาซึ่งเป็นเพชรวิเศษศักดิ์สิทธิ์อยู่แต่จะรักษาให้โดยพละการก็ดูจะไม่เหมาะสมไม่เป็นการสมควรจะต้องขออนุญาตบอกกล่าวพญานาคาตนนั้นเสียก่อนจึงจะไม่มีเวรไม่มีภัยไม่เป็นการลบหลู่บาดหมางใจกันและกันคิดดังนั้นแล้วซางอุ่นเปิงก็บอกให้พ่อแม่ของคนป่วยช่วยกันจัดทำกรวยดอกไม้เทียนธูปใส่พานเพื่อทำเป็นเครื่องขอขมากรรมแล้วพากันเดินขึ้นไปยังบึงน้ำบนดอยข้างหมู่บ้านแห่งนั้นมีคนติดตามซางอุ่นเปิงไปมากจุดคบเพลิงกันสว่างไสวไปทั่วเมื่อไปถึงซางอุ่นเปิงก็ทำพิธีขอขมากรรมต่อผีพญานาคาผู้เป็นเจ้าบึง ขณะนั้นเป็นเวลาประมาณ1 ทุ่มแสงจันทร์สว่างไสวซางอุ่นเปิงให้พ่อแม่ของเด็กหนุ่ม3 คนจุดเทียนธูปแล้วตั้งจิตอธิษฐานขอขมากรรม ส่วนตัวเขาเองก็ประนมมือระหว่างอกช่วยตั้งจิตอธิษฐานด้วยว่า ข้าแต่พญานาคาข้าพเจ้าซางอุ่นเปิงขอแสดงความเคารพนอบน้อมท่านขอความเมตตาได้โปรดอภัยโทษให้กับเด็กหนุ่ม3คนนี้ที่ทำผิดพลาดไปโดยความประมาทรู้เท่าไม่ถึงการด้วยเถิดข้าพเจ้าซางอุ่นเปิงขอนอบน้อมท่านขอแบ่งบุญแบ่งกุศลที่เคยสร้างสมมาดีแล้วแก่ท่านขอท่านจงมีเมตตารับความนอบน้อมจากข้าพเจ้าด้วยเถิด ซางอุ่นเปิงทรงกระแสใจอันเป็นฌานไปยังผีพญางู ทันใดนั้นสายหมอกหนาก็โรยตัวลงมาปกคลุมทั่วบึงอย่างลึกลับคนที่มาด้วยกันทุกคนตัวสั่นเทาต่อสภาพบรรยากาศที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วคาดไม่ถึงทุกคนในที่นั้นมองไม่เห็นสิ่งใดแต่ซางอุ่นเปิงได้เห็นเขาเห็นพญานาคาสีทองงอนแดงตนนั้นโผล่หัวออกมาจากรูถ้ำใต้หน้าผาเหนือบึงน้ำมันจ้องมองดูซางอุ่นเปิงด้วยสายตาท่าทางเป็นมิตรไม่แสดงความดุร้ายข่มขู่ไม่แผ่พังพานใส่แต่อย่างใดซางอุ่นเปิงประนมมือประสานสายตาตั้งจิตอธิษฐานซ้ำเหมือนหนแรกส่งภาษาใจส่งกระแสใจอันนอบน้อมเต็มไปด้วยคุณธรรมความดีไปให้อีกหน ข้าแต่พญานาคาขอได้โปรดให้อภัยโทษด้วยข้าพเจ้าขออนุญาตรักษาเด็กหนุ่ม3คนนั้นขอให้ท่านจงเมตตารับความนอบน้อมจากข้าพเจ้าด้วยเถิด พญานาคาแห่งบึงรับรู้ไมตรีจิตของซางอุ่นเปิงรู้ว่าซางอุ่นเปิงเป็นผู้ทรงความดีไม่มีจิตมุ่งร้ายพลังฌานความดีของซางอุ่นเปิงที่ส่องแสงเจิดจ้าพญานาคารับรู้จึงค้อมหัวลง3ครั้งเป็นการอนุญาตแล้วค่อยๆถอยกลับลับหายไปในหน้าผาเหนือบึง ซางอุ่นเปิงถอนหายใจโล่งอกหมอกที่ปกคลุมอยู่ค่อยๆเจือจางมีแต่แสงจันทร์ที่สว่างสดใส พญานาคาข้าพเจ้าซางอุ่นเปิงขอนอบน้อมท่านขอบพระคุณท่านที่มีเมตตารับไมตรีของข้าพเจ้า นายฮ้อยหนุ่มพูดเสียงอ่อนโยนก้องกังวานไปทั่วบึง แล้วชวนชาวบ้านที่มาด้วยกันเดินกลับคืนสู่หมู่บ้านทันทีเมื่อไปถึงแล้วก็ให้พ่อแม่ของเด็กหนุ่มทั้งสามตักน้ำมา3ถังนำดวงเพชรนาคาประนมตั้งจิตอธิษฐานว่า ดวงเพชรนาคาเอ๋ยจงช่วยถอนพิษขอให้เด็กหนุ่ม3คนหายจากพิษร้ายโดยเร็วไวเถิดอธิษฐานแล้วก็จุ่มเพชรนาคาลงไปในน้ำทั้ง3ถังกวนไปมาอยู่ครู่หนึ่งก็เสร็จพิธี จงเอาน้ำไปให้คนป่วยอาบไม่เกินพรุ่งนี้พิษร้ายในตัวจะเหือดหายไป ซางอุ่นเปิงแนะนำดังนั้นแล้วก็ชวนจายโพเดินกลับไปยังกองวัวตางอันเป็นที่พักแรมของตน เขาเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามากแต่ก็ภาคภูมิใจที่ได้สงเคราะห์ช่วยเหลือผู้คนให้พ้นจากความทุกข์ทรมานได้เขาเข้ากระโจมที่พักไหว้พระสวดมนต์แล้วเอนตัวลงนอนน้อมใจภาวนาว่าพุทธรักษาธรรมรักษา สังฆรักษาไม่นานก็หลับพลอยไปด้วยความเอิบอิ่มใจ พอรุ่งเช้าวันใหม่กินข้าวกันอิ่มแล้วแสงตะวันสดใสเปล่งประกายส่องแสงลงมาจากยอดดอยขณะที่จะออกเดินทางต่อพ่อแม่ของเด็กหนุ่มทั้งสามและชาวบ้านจำนวนหนึ่งก็พากันมาส่งข่าวพูดบอกด้วยเสียงตื่นเต้นยินดีว่านายฮ้อยลูกของเฮาหายแล้วแต่ยังมาไม่ได้ยังอ่อนเพลียอยู่พวกเฮามาขอบคุณนายฮ้อยที่ช่วยชีวิตลูกของพวกเฮา พ่อแม่ของเด็กหนุ่มสามคนพากันยกมือไหว้ด้วยความซาบซึ้งใจ สร้างอุ่นเปิงยิ้มละไมพูดตอบพวกเขาทุกๆคนว่า ยินดีด้วยนะต่อจากนี้ไปขอให้พวกท่านจงตักเตือนลูกหลานในหมู่บ้านว่าอย่าไปลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บึงน้ำนั้นผีพญางูมีอยู่จริงๆขอให้พวกท่านจงให้ความเคารพอย่าไปเบียดเบียน บอกเตือนพวกเขาด้วยความหวังดีดังนั้นแล้วก็เคลื่อนขบวนกองวัวต่างเดินจากไปท่ามกลางสายตาที่ขอบคุณซาบซึ้งใจของชาวกะเหรี่ยงบ้านเดยือคีทุกๆคนและ นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาชาวบ้านเดยือคีก็ต่างตระหนักในความศักดิ์สิทธิ์ของบึงผีพญางูจัดพิธีไหว้แสดงความนับถือกันเป็นประจำทุกๆปีไม่มีใครกล้าลบหลู่ดูหมิ่นอีก เลย